อันนี้หยินหรือหยาง
ใช่แซ่บไหมคะ
อ่า ความรักเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรื่อยๆค่ะ เป็นความรักที่เหมือนกับสายน้ำอะค่ะ มันก็ go with the wave อะ
เออ
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้เขา มาไทยหรือว่า
อยู่ไทยค่ะ เขาอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ หนูกลับมาทำงานก่อน เพราะหนูต้องมาทำงานให้ Central ค่ะ
รู้จักกันได้ยังไงคะติช่า
จ๊ะ
เรารู้จักกันได้ยังไงกับคนเนี้ย
รู้จักจาก mutual friends ค่ะ เราไปโบว์ลิ่งด้วยกัน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็แบบปิ๊งกันเลย
คลิกกันเลย
ค่ะ
อันนี้กี่เดือนแล้วคะติช่ากับคนนี้
คนนี้เหรอคะ มันเป็นปีแล้วนะคะพี่
อ่า
ใช่ใช่ใช่หนู ใช่ค่ะมันเป็นปีแล้วค่ะ เป็นปีแล้วแบบ almost two years เกือบสองปีแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่างอย่างก่อนหน้านี้มันมีเรื่องปัญหาไหมที่แบบอ่ะไม่ได้มาเจอกันเลยเพราะว่าช่วงโควิด
ใช่ค่ะเอ่อ
อ่า
เป็นช่วง long distance relationship อะค่ะ ก็ไม่ได้มาเจอกัน ก็เขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ หนูอยู่เมืองไทยอะ
อ่าแต่อย่างกับคนนี้คือเขามามามาที่ไทยเพื่อที่จะมาหาเราหรือว่ามาทำอะไรของเขาที่เขา
ค่ะเขาเขาหลงรักผู้หญิงไทยคือหนูนี่เอง แล้วเขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ
จริง
อ๋อ
ย้าย
ใช
ย้ายมาเลย
ถาวรเลยเหรอ่คะ
ใช่
คือเป็นเพราะเราเลยเขา
สวยปะ
เพราะเราอย่างเดียวเลยเหรอ
เป็นเพราะเราอย่างเดียวเลยเหรอคะ
สวย
ใช่เพราะหนูคนอ่ะพี่
อ่า
มันไม่มีคนอื่นแล้วค่ะ
เออ
ค่ะเพราะหนูค่ะ
คือเขาจะไม่อยู่ที่ไทยเลยแบบซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ
เออ
อ๋ออ๋อไม่ค่ะ อยู่ด้วยกัน
อ๋ออ๋ออยู่ด้วยกัน
ค่ะ in the condo ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง take care อะไรยังไง
yeah เขา nice ค่ะ เป็นเอ่อเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่เยอะค่ะ แล้วก็มีคนเป็นคนที่สงบกว่าเราเยอะเลย ก็เป็นแบบยินกับแยงอะค่ะ
ฮะ
หยินกับหยาง
ยิงกับหยางหรือเปล่า
พอ
แสดงว่าเหมือน
พอเขาพอเขาเป็น
มันเอาออกด้วยไม่ได้ใช่ไหมมันคั่นไม่ได้ใช่ไหมโอเค
อ่าได้ คือ นิสัยเข้ากันได้เลย
ค่ะ เป็นหยินกับหยางค่ะ
ต้องปรับอะไรเยอะไหมคะพอเขาแบบโตกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราอะไร
ใช่ค่ะ ก็มีหลายอย่าง คือติช่าเนี่ยเป็นคนเหมือนกับอารมณ์ร้อนบ้างแบบค่อนข้างเยอะค่อนข้าง hyper ค่ะ ก็คือต้องมีบางครั้งที่มาเจอกันตรงกลางแบบโอเคแบบเธออย่างนี้ฉันอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเขาเข้าใจเราค่อนข้างเยอะก็เลยเขามีเขาเป็นความมีผู้ใหญ่สูงมาก เราก็เลยแบบรู้สึกโตขึ้นด้วยค่ะอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
แต่ความแซ่บก็คือสูสีกันไปในทิศทางเดียวกัน
หนูแซ่บกว่าค่ะ
เออ
เออ
ค่ะ
เขายอมให้เราใส่แบบ
ได้เต็มที่ไหมเป็นตัวของตัวเอง
yeah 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 คือเขาแค่แบบกันกันโป๊ให้เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้แบบนมหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับแบบว่าใส่อะไรให้มันแบบดีๆหน่อย แต่ว่าคือไม่ได้แบบว่าโอ้เธอต้องห้ามออกไปตรงนี้นะเธอต้องห้ามทำอย่างนี้นะ ห้ามเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่แบบเขาให้เราเป็นตัวเราได้ค่ะ ซึ่งซึ่งดีมากค่ะ
แสดงว่ากับความรักครั้งนี้ก็คือ happy เลย
yeah หนูก็ happy ทุกครั้งค่ะ
เออ
จนจนก่อนก่อนตอนจบก็ sad นิดนึง แต่ส่วนมากก็ happy อะค่ะ
หนึ่งปีมีทะเลาะกันบ้างไหมคะ
ทะเลาะค่ะทะเลาะค่ะ
ใครเริ่ม
อ๋อหนูค่ะ ค่ะ ไม่ก็คือเหมือนกับเหมือนกับคู่คู่รัก มันก็อาจจะธรรมดามีแบบว่าเอ้ย อาจจะเถียงกันส่วนมากจะไม่ได้ทะเลาะกันแบบรุนแรงแต่ว่าเถียงกันพูดนู่นพูดนี่ไม่เข้าใจอะไรกันค่ะแต่ว่าส่วนมากแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลตอนจบก็นอนหลับฝันดีอย่างเดิม
อย่างกับคนนี้ใครจะเป็นคนขอแต่งงานก่อนติช่า
ฮะ
อย่างกับคนนี้ใครจะเป็น
I don't even know girl หนูยังไม่หนูยังไม่คิดไกลขนาดนั้นนะคะ
อ่า
ไม่อย่าง
ไม่แต่เขามาแล้วไงเขามา
อ่ะ
เขามาแล้วไง
อยู่ไทย
เขามาแล้วเขาอาจ
เออ
ไทย
จะอยากแบบลงหลักปักฐานกับเรา
เขามาอยู่เพื่อเราแล้วอ่ะ
แต่มันคนละเรื่องกันอ่ะมันยังหญิงกับยางอะค่ะ
เออ
อย่า อย่า
มันคนละอย่างกันนะหนูไม่พร้อมจะแต่งงานค่ะพี่ถามอย่างกับมันใกล้อ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ยังสนุกกับการใช้ชีวิตอย่างนี้ไปก่อน
ค่ะหนูจะสนุกตลอดไปด้วยค่ะ ไม่แต่ไม่ได้บอกว่าจะ never แต่งงานแต่ว่าแค่ไม่ได้ใกล้จะแต่งงานนะคะเพราะใช่คนถามมันก็อุ้ย my god เขาย้ายมาเราจะแต่งงานกันมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
อันนี้เขาย้ายมาคือปักหลักที่ไทยเลยจริงๆเหรอติช่าหรือว่าเขามาแค่แบบหนึ่งปีหกเดือนอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เออยังไงอะเอาเขามาจริงๆ
ไม่หมายถึงว่า
แล้วบ้านเขาที่นู่น
ไม่หมายถึงว่าเขามาอยู่ถาวรเลยไหม
เขามาทำงานที่นี่เลยใช่ไหม
ย่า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 ค่ะค่ะค่ะอ๋อขอโทษทีเหมือนว่าเขามาจริงๆหนูแบบว่าก็จริงสิ
แสดงว่าเขาก็คิดถึงอนาคตกับเราไว้แล้วว่าจะอยากมีครอบครัวอยากแบบ
เออ เขาบอกไหมคะเขาบอกไหม
หรือเขาอยากมาอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
ไม่รู้อ่ะแต่ของหนูก็เรื่อยๆค่ะ
า
เออจริงๆเรามีวางแผนกับเขาไหม
หนูไม่วางค่ะ
แล้วเขาวางไหม
ประสบ
หนูไม่รู้ว่าเขาวางหรือเปล่าค่ะ
ประสบการณ์มันทำให้เราคิด
อุ้ยพี่เหมือนกับเจาะให้หนูไปทางนั้นน่ะหนูก็เขินสิ หนูยังไม่คิดไกลขนาดนั้นนะคะ
เราไม่ฝันว่าเหรอติช่าว่าแบบเราอยากมีงานแต่งงานในฝันอะไรเงี้ยเรามีไหม
ไม่ไม่ค่อยฝันหรอกรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนในกับหนูในอนาคตแต่หนูไม่รู้ว่าตอนไหนกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เลยคืออยู่อย่างนี้ อ่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
อาจจะเป็นเขาก็ได้
อ่า
พี่ก็อย่าทำให้หนูไปทางอื่น ไม่งั้นเดี๋ยวเราแยกกันต้องกลับไปทะเลาะกันใหม่เนี่ย
เออ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ติช่าแล้วถ้าสมมติเขาคุกเข่าขอติช่าแต่งงานเลย
พร้อม ไหม
Say yes ไหม
No
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์
เราก็โนเลยเหรอ
ไม่ไม่พูดหนูแบบ
ก็ได้
no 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 ค่ะยังไม่พร้อมค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูอยากจะแต่งงานขนาดนั้นหรือเปล่าคะ คือแบบไม่ได้แค่กับเขานะแต่หนูไม่รู้ว่าหนูอยากแต่งงานหรือเปล่าขนาดนั้นนะคะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คือ happy มาก
Yeah
อะไรทำให้เราคิดว่าการแต่งงานแบบมันมันมันยังไม่ถึงจุดที่เราต้องแต่งงานเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เหมือนเราอยากพร้อมที่จะแต่งงาน
อ๋ออ๋อคือหนูไม่เคยพร้อมที่จะแต่งงานเลยค่ะตั้งแต่เกิดมา ไม่ได้พูดว่าไม่เหมือนกับว่าถ้าเกิดดูสถิติแล้วว่าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการแต่งงานก็มีการหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไม่หนูไม่รู้หนูเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่มันก็สวยงามดีมันก็ได้สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูยังไม่รู้ว่าหนูอาจจะไม่ถึงอายุหรือเปล่าพอถึงอีกช่วงหนึ่งอาจจะแบบโอ้
เออ
my god ฉันอยากแต่งงานฉันอยากมีลูกฉันอยากพบตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะ
ถือว่าคนนี้ดีที่สุดไหมคะตัวเอง
ๆตั้งแต่มีแฟนมา
ตั้งแต่มีแฟนมา
หนูจะไม่เปรียบเทียบแฟนค่ะหนูกลัวคนเก่าเสียใจคน
โอ้
ไม่หนูไม่ได้หนูไม่ได้อยากเปรียบเทียบว่าอ๋อคนนี้ดีกว่าตรงนี้คนนี้ไม่ค่ะทุกคนทุกคนดีอย่างที่เขาเป็นนะคะ ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เพราะตอนแรกตกใจแบบตั้งอย่างกับโต๊ะข่าวอย่างกับทำอะไรผิดอะ
ติช่าคือเขา
ติช่าก็พี่ติช่าแล้วเร็ว